ครับหลังจากทำงานมาประมาณสามชั่วโมงนะครับกะเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสมบูรณ์ดีนะครับ สวยงามครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สองระบบ เดี๋ยวสิมาโยกให้พี่น้องเขาเบิ่งพร้อมนะครับอันนี้ใส่ใบดันก็ได้ยกก็ได้นะครับไม่ต่ำกว่าสองโลร้อยโลแน่นอนนะครับ ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งดูอันนี้เป็น control ใหม่นะครับช่างเขากำลังทดสอบนะครับ นี่ครับถือว่าไม่ต่ำกว่าหกเมตรนะครับ แม่นหกล้อวะไปรอๆลกหกล้อให้แล้วเนี่ย แล้วมันสิบ่เลยมันมันสิบ่ถึงลงหกล้อแล้ว เออละ เออเลยไปลงหกล้อครับนี่ ไปเอาเลยเอาเลยเฮียนซะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเฮียนเลย <laughs> ไปไปจ่อๆแล้วแล้วมันสิบ่ถึงลงหกล้อแล้ว พุ่นน่ะ ไปเอกไปเอก พุ่นน่ะมันเลยหอดหลังคาติดอยู่โนนสุวรรณนะครับบุรีรัมย์นะครับเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับสองระบบด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับ รถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับมาติดอยู่บุรีรัมย์โนนสุวรรณนะครับแถวแถวน้องกี้นะพี่น้องแล้วก็มาแถวแถวนางรองนะครับใกล้กันนะครับครับหลังจากเขามาหอดนะครับผ่านไปชั่วโมงกว่านะพี่น้องครับนะครับ ก็อีกว่าหลายนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังทำการติดกระบอกนะครับเป็นกระบอกไม้นะครับ ไม้แกะกล่องนะครับเป็นกระบอกฟอร์ดนะครับนี่ นะครับไม่เทอะทะนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ดูแล้วงามตานะครับนี่ครับเป็นชุด ปลดแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งบ่บางตานะพี่น้องนะครับนี่ ตำแหน่งสายตาเฮามันสิเหลียวเห็นกองมันพอดีนะครับ แล้วก็ยกได้หลายแทนแน่นอนนะครับ บ่ต่ำกว่าสองร้อยโลนะครับ ยกบ่ต่ำกว่าหกเมตรนะครับ ซึ่งเฮาบ่ต้องมาหาแต่ใส่เสียกคุ้ยก็ได้นะครับนี่ เนี่ยเฮาดึงใส่สายอย่างดีนะครับ มื้อนี้มาไกลนะครับมาบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง นะครับกำลังนะครับ ใส่ต่อระบบน้ำมันนะครับแล้วก็เข้ากระบอกไม้นะครับ ครับหลังจากทำงานมาประมาณสามชั่วโมงนะครับกะเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสมบูรณ์ดีนะครับ สวยงามครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สองระบบ เดี๋ยวสิมาโยกให้พี่น้องเขาเบิ่งพร้อมนะครับอันนี้ใส่ใบดันก็ได้ยกก็ได้นะครับไม่ต่ำกว่าสองโลร้อยโลแน่นอนนะครับ ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งดูอันนี้เป็น control ใหม่นะครับช่างเขากำลังทดสอบนะครับ นี่ครับถือว่าไม่ต่ำกว่าหกเมตรนะครับ แม่นไว้ <laughs> ขึ้นสูงกว่าหลังคาบ้านนะครับ แล้วปลายก็สามารถโย ไอ้ไอ้ยืดออกไปได้อีกนะครับแล้วก็เสียบ เข้ามาได้นะครับพี่น้อง นะครับอันนี้ปล่อยแบบอัตโนมัติด้วยนะครับใส่ใบดันเนี่ยใส่ใบดันด้วย อันนี้ก็ใส่ใบดันได้นะครับ นะครับ ใบดันก็เหมือนเดิมนะครับเป็นกระบอกของฟอร์ดนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาเบิ่งกระบอกนะครับบ่แม่นกระบอกของคูโบต้านะครับ อันนี้เป็นกระบอกใหญ่เลยนะครับนี่กระบอกใหญ่เลยแกะกล่องบ่แม่นว่าเอากระบอกน้อยไหมพี่น้องนะครับกระบอกไม่แต่ว่าเป็นกระบอกฟอร์ดนะครับไม่ใช่กระบอกเล็กของคูโบต้านะครับ อันนี้เป็นกระบอกของใบดันฟอร์ดเลยนะครับ กระบอกใหญ่นะครับ แล้วกับเวลาเขายกมันไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องก็ขึ้นนะครับกระบอกฟอร์ด ยกได้หนักนะครับ ไม่เทอะทะดูแล้วสวยงามนะครับบ่เกะกะบ่บางตาพร้อมนะครับ นะครับได้ปล่อยเบิ้งนะครับ โอเคนะครับ มันอะไรอีกมันที่ถือปูน นะครับทดสอบนะครับพี่น้อง ปล่อยดู โอเคนะครับอันนี้คือปล่อยแบบอัตโนมัตินะครับ เอาอีกรอบไปอีกรอบหนึ่ง เดินหน้าเดินหน้า ว้า ปล่อยเลยปล่อยเลย ขอผิดนะครับแล้วพี่น้องว่านี่ขอผิด เอาไหมปล่อยไหม นั่นครับอันนี้คือปล่อยทั้งรถ คือตัดแรงงานคนคนใดไปคนหนึ่งแล้วนะครับคนที่ขึ้นรถนะครับตั้งสมัยก่อนพากันปลดอยู่บนรถนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องปลดนะครับคือไหลมันลงมาเลยอันบักกันอยู่ทั้งรถนะครับเพราะว่าเขาปล่อยแบบอัตโนมัติแล้วนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจก็ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับ โทรมาได้นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งทั้งรถนะครับว่ามันเกะกะป่ะ หลายๆคนเป็นกังวลนะครับ นี่นะครับ สายตาเราจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับซึ่งเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับมันมันสำปะหลังนะครับ นี่นะครับเขาเห็นกองมันเลยนะครับกระบอกยกได้สูงแน่นอนนะครับ นี่ครับยกกับพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่แหละครับ ซึ่งใส่ไปดันก็ได้นะครับเด้อ นี่นะครับ นี่นะครับผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะผมสวัสดีครับครับมื้อนี้ก็มาติดเครื่องยกมันนะครับอยู่เพชรบูรณ์นะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาคันเดียวนะครับคูโบต้า แอล ห้าสิบ นะครับ สองระบบนะครับนี่ครับ มาถึงอะนะครับ เอารถเข้าโฮมเตรียมที่เฮ็ดเลยนะครับนี่ครับอันนี้เป็น แอล ห้าสิบ นะครับ อันนี้เป็นคานล่างนะครับคานบนก็เฮ็ดได้นะครับเด้อคานบนคานบนคานล่างเฮ็ดได้เบิดนะครับว่าแต่ลูกค้าสั่งนะครับนี่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ นะครับมาถึงมาเฮ็ดสองคนก็พอนะครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็นะครับเฮ็ดงานมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผ่านไปแล้วครับตอนนี้เขาก็กำลังนะครับ เดินระบบไฮดรอลิกนะครับของคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ control นะครับ อีกบ่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับคาดว่านะครับกะสิเสร็จนะครับ นะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ เหล็กหกมิลนะครับ บ่หักแน่นอนนะครับมีแต่คานรถเฮาเราสิหักนะครับถ้าเฮายกหลายๆนะครับ เฮาต้องเบิ่งกำลังรถเฮานำนะครับเบิ่ง องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ อย่าไปยกหนักจนเกินไปนะครับพี่น้องต้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าเฮายกได้แท้ละครับสองร้อยถึงสามร้อยโลนะครับ อันนี้ก็เป็น control ไม้นะครับไม้แกะกล่องนะครับกระบอกกับกระบอกไม้นะครับแล้วแต่เบิ่งนะครับ บ่แม่นกระบอกคูโบต้านะครับที่ผมเอาให้นะครับ แต่หลายคนหรือว่าลูกค้านะครับที่ว่าสั่งของแล้วบางครั้งนะครับช่างเขาอาจจะเอาของฟอร์ดให้ก็ได้นะครับเขาอาจจะเป็นของคูโบต้าเหมือนกันนะครับเป็นคูโบต้าพวกสี่สิบแรงอย่างสี่นะครับเขาใส่ให้นะครับต้องเบิ้งนะครับเบิ้งดีๆนะครับแต่ของผมไม่แกะกล่องเป็นของฟอร์ดแน่นอนนะครับพี่น้อง ราคาย่อมเยานะพี่น้องติดตั้งตามระยะทางนะครับเดี๋ยวเขาจะมาเบิ้งกันนะครับนะครับกำลังที่เซตนะครับพี่น้องอีกบ่หลายนะครับติดกระบอกเรียบร้อยนะครับ จะจะใส่น็อตนะครับกับเชฟสีเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับอีกสักครู่ก็จะเห็นนะครับว่ามันจะยกเลยซ้ำใดนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับไม่เทอะทะนะครับบ่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็บ่น้อยจนเกินไปนะครับแข็งแรงแท้แน่นอนนะครับ สองร้อยถึงสามร้อยโลนะครับฮอดแท้นะครับเป็นกระบอกฟอร์ดนะครับสองระบบนะครับ control ไม้นะครับไม้แกะกล่องนะครับทั้งกระบอกและ control นะครับ นี่ครับเดี๋ยวที่ให้ยกให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะพี่น้องเดี๋ยวจะไป test ให้เบิ้งนะครับถอยไปข้างหลัง นะครับ หักคอรับรถนะพี่น้องเด้อนะครับ สะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวสิยกให้เบิ้งว่ามันสิยก ยกเลยหกล้อบ่ไปรอๆลกหกล้อให้เราเนี่ย แล้วมันสิบ่เลยมันมันสิบ่ถึงลงหกล้อแล้ว เออละ เออเลยไปลงหกล้อครับนี่ ไปเอาเลยเอาเลยเฮียนซะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเฮียนเลย <laughs> ไปไปจ่อๆแล้วแล้วมันสิบ่ถึงลงหกล้อแล้ว พุ่นน่ะ ไปเอกไปเอก พุ่นน่ะมันเลยหอดหลังคาอันคอกรถเรานะครับ แล้วก็สามารถ ยื่นออกไปได้อีกอีกนะครับนี่ นะครับสามชั่วโมงนะครับเต็มๆนะครับพี่น้องกระบอกใหม่นะครับ เป็นกระบอกฟอร์ดนะครับพี่น้องเด้อนี่ ให้พี่น้องเขาเบิ้งได้ดีนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับบางครั้งช่างเขาอาจจะบอกกระบอกฟอร์ดให้เขานะครับ นี่สำเนียงก็เลยเลยหกล้อแหละครับ ซึ่งตาเขามองเห็นได้ชัดเจนนะครับ เขาเบิ้งเวลาเขาโยกมันเขาเบิ้งตูด ตูดของกองมันนะครับเขาปล่อยเลยเขาไม่ต้องไปเบิ้งสูงๆนะครับ คือว่าตูดของกองมันเนี่ยมันเลยขอบตัวถังรถปุ๊บเขาดึงปล่อยเลยนะครับมันเป็นการปล่อยแบบอัตโนมัตินะครับเขาไม่ต้องไปมองสูงนะครับ เขากะว่ามันเลยแล้วเขาดึงเลยครับไม่จำเป็นต้องมองหอดตัวถังก็ได้นะครับ สูงป่ะน่ะ ทำนี่ ถือใจป่ะ ถือใจหลาย ถือใจแห้ง นี่ครับเฮ็ดให้นะครับ เฮ็ดแบบให้ถือใจนะครับบ่ถือใจบ่เฮ็ดให้นะครับ นี่ละ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแต่ก็แข็งแรงนะครับ ใบดันก็ยังใช้ได้นะครับ นี่ สบายนะครับ ใบดันเราก็โอเคนะครับไถไปพร้อมยกไปพร้อมดันไปพร้อมก็ได้นะครับสำหรับคูโบต้านะครับ นี่ครับ ดูแล้วนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ยกได้แท้ครับสองร้อยโลนะครับ ซึ่งกองมันบ่มีดอกสองร้อยโลนะครับ กองมันนั่นนะ ยังแท้ๆกับแปดสิบโลเท่านั้นแหละครับกองมันใหญ่ๆซึ่งมันบ่ถึงดอกร้อยโลนั่น
ถึงเด้อกองไฟยนขึ้น
พุ่นนะครับ มันสูงกว่ารถหกล้อเด้พี่น้อง เนี่ยทำนี่ก็หกหกเมตรกว่าแล้วนี่ บ่ทันได้สุดเด้ครับนั่นบ่ทันได้สุดเด้นั่น ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับ ไปติดตั้งให้ทั่วประเทศไทยแหละครับพี่น้องแล้วก็ระยะ ราคาก็ตามระยะทางนะครับพี่น้อง บ้านวายุอัน ยังอะเชียงใหม่แต่ว่าราคาสองหมื่นเนี่ยผมก็ไปให้นะครับ เนี่ย หรือว่าอยู่เชียงรายจังซี่ครับอยากได้ราคาสองหมื่นก็ ก็แก้รถมาก็ได้ครับบ่ได้ว่านะครับนะครับ ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาติดตั้งเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับ อยู่ที่นะครับกบินทร์บุรีนะครับ หลังจากออก จาก จังหวัดไอ้นะครับเพชรบูรณ์นะครับ มานะครับ แถวๆเลยวิเชียรไปประมาณยี่สิบกิโลนะครับจากบ้านหนังจำไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้เขาก็มาติดตั้งนะครับฟอร์ดหกพันหกต่อนะครับ นี่ครับเป็นชุด control เดิมนะครับกระบอกเดิมนะพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ของฟอร์ดนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ ประมาณเวลาประมาณบ่ายสามน้อยๆนะครับ นะครับทีมงานเรากำลังนะครับ ทำหน้าที่นะครับ เจียนั่นเจียนี่นะครับ พี่น้อง กะเฮ็ดยากอยู่แน่แน่จักน้อยนะครับฟอร์ดนะครับพี่น้อง กะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงกว่าๆนะครับ ถึงสี่ชั่วโมงนะครับ มันก็เฮ็ดยากอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งนะครับว่าเขาเฮ็ดวิธีการเฮ็ดจังไดครับไปประมาณ ครับชั่วโมงครึ่งนะพี่น้องก็อีกบ่หลายนะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ ครับติดฟอร์ดหกพันหกนะครับ ย้ายหลังคาเรียบร้อยนะครับนี่ บ่บังหลังคาแล้วนะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะพี่น้อง ก็ แก้หลายอย่างอยู่ครับ เพราะว่ามันก็บ่ บ่ ลงตัวทุกอย่างมันก็จะมีแนวขวางแนวนั้นแนวนี้อยู่นะครับพี่น้อง นี่นะครับก็เดี๋ยวเขาจะเบิ่งนะครับ